ลด 2 โลใน 5 วันด้วย 3 เมนูหาทานง่ายสไตล์ PlantBasedDiet สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า 3 เมนูหาทานง่ายๆ ในการที่เราจะกิน Plant Based Diet เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆได้เห็นผลลัพธ์นะคะของนักเรียนในคอร์สค่ะ ที่กินสูตร Plant Based Diet แล้วลดน้ำหนักได้ก็จะมีเนี่ยค่ะ 2 วันลดได้6 ขีดละ แล้วก็เอวเนี่ยลงเกือบนิ้วแล้วนะคะ คนนี้ค่ะ 5 วันลดได้เกือบ 2 โล 2 วันอารมณ์ดีตัวเบา 7 วันลดได้ 2.3 กิโล 5 วันเนี่ยค่ะท้องผูกจากที่ท้องผูกนะคะ กลับมาขับถ่ายปกติก็คือว่าขับถ่ายได้วันละ 2-3 ครั้งเลย อย่างที่เพื่อนๆรู้อะค่ะว่า plant based diet เนี่ยเป็นอาหารธรรมชาติที่ดีต่อสุขภาพแล้วถ้าเรากินถูกวิธีสามารถที่จะลดหุ่นได้ แก้ในเรื่องของบางคนน้ำหนักนิ่งนะคะ จากการที่กินสูตรอื่นๆมาก็มากิน plant based สามารถที่จะทะลุน้ำหนักนิ่งได้ไวมากเลยค่ะ หรือบางคนค่ะ ท้องผูกกินยาขับถ่ายมาตลอดชีวิต มากิน plant based สามารถขับถ่ายได้ดีภายใน 24 ชั่วโมง ใครที่นอนไม่หลับสามารถที่จะกิน plant based diet แล้วทำให้นอนหลับได้ง่ายนะคะ สัดส่วนต่างๆ ลดได้ดีขึ้น หรือว่าอารมณ์ดีขึ้น ภูมิคุ้มกันดีขึ้น ค่าผลเลือดต่างๆ ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำตาลค่าไขมัน เนื่องมาจากว่าอาหารกลุ่มของ plant based อะค่ะเขาไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมัน ก็เลยสามารถช่วยในเรื่องของผลเลือดต่างๆ ในร่างกายเราได้ทีนี้ก็มีคำถามค่ะว่าดีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินยังไงหาง่ายไหม พี่กุ้งจะบอกว่า plant based diet เป็นอาหารที่หาง่ายค่ะ เพราะมันเป็นอาหารธรรมชาตินะคะ เมนูที่วันนี้จะมาบอกเพื่อนๆค่ะ เมนูแรกเลยนะคะ เป็นเมนูที่ฮอตฮิตมากในกลุ่มของนักเรียน <laughs> นั่นก็คือส้มตำยำ ลาบ ต้มแซ่บ อันนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเวลาที่เราจะไปสั่งตามร้านอาหารก็ได้นะคะ แค่ไม่ใส่กุ้งแห้ง อย่างเช่นส้มตำไม่ใส่กุ้งแห้งไม่ใส่ปูเค็มไม่ใส่ปลาร้าเท่านั้นเองค่ะ สามารถที่จะใช้ เครื่องปรุงต่างๆ ตามที่ร้านเขามีได้เลย กินให้อร่อย หรือว่าจะสั่งพวกลาบแล้วก็เปลี่ยนจากเนื้อสัตว์เป็นเห็ด เท่านั้นเองค่ะ หรือว่าพวกต้มยำอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถกินแล้วแถมนะคะ เรากินได้กับข้าวด้วย ไม่ว่าจะกินข้าวเหนียวส้มตำหรือว่าจะกินลาบยำ ต้มยำ ต้มแซ่บต้มเปิดต่างๆ กับข้าว เอาแค่ว่าขอเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวที่ไม่ขัดขาวอะค่ะ เราสามารถที่จะกินได้ ถ้าเพื่อนๆกินแบบนี้สามารถที่จะลดหุ่นและสุขภาพดีได้ ง่ายไหมคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือหาง่ายมากเลย เพื่อนๆสามารถที่จะกินอันเนี้ยนะคะ กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นมันฟักทอง กล้วย หรือว่าเป็นพวกถั่วธัญพืชต่างๆ กลุ่มนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลย หรือว่าเพื่อนๆเข้าไปใน 7-Eleven ตอนนี้ก็จะมีเป็นแพ็คๆสามารถที่จะกินได้เลย ต้องบอกว่าแค่มันฟักทอง กล้วย แล้วก็ถั่วต่างๆ กลุ่มพวกนี้ถือว่าเป็น perfect protein เลยนะคะ กินได้มีโปรตีนมีกรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายครบ แล้วก็ถือว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดของ plant-based กินแล้วมีสารอาหารครบที่เพื่อนๆจะสามารถใช้มีแรงอะค่ะไปได้ทั้งวัน หาได้ง่ายแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย กลุ่มที่ 3 ค่ะ เมนูกลุ่มที่ 3 จะเป็นพวกผลไม้เนี่ยค่ะ ผลไม้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดฝรั่งนะคะองุ่น ส้ม กล้วย แล้วตอนนี้จะมีหน้าของมะม่วงของทุเรียนต่างๆ เราก็สามารถที่จะกินได้ อันนี้หาซื้อได้ทั้งทุกที่อะนะคะ แล้วก็รถเข็นต่างๆ สมมติว่าเพื่อนๆทำงานอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ รถเข็นต่างๆ ก็มีผลไม้ให้เรากิน เราสามารถที่จะกินนะคะ3เมนูนี้หาทานง่ายแล้วก็หากินได้ตลอด รวมไปถึงเราสามารถกินได้ไม่เบื่อเลย <laughs> เพราะว่ามันอร่อยนะคะ มันจะมีรสชาติมีความฉ่ำมีความหวานค่ะ ที่ร่างกายเราพอเรากินไปเราจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สดชื่น พออารมณ์ดีเราก็จะลดน้ำหนักได้ง่ายนะคะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ ก็จะเป็น3เมนูง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถหาทานได้ พี่กุ้งมีเปิดคอร์สนะคะ อวสานความอ้วนในคอร์สนั้นนะคะ นอกจากเพื่อนๆจะกินในสูตรของ Plant Based Diet แล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะกินเนื้อนมไข่ได้นะคะ พี่กุ้งมีสอนสูตรที่เป็น Low Carb High Protein แล้วก็มีแบบติด speed แล้วก็มีเทคนิคการกินแบบสลับค่ะ ให้เพื่อนๆสามารถที่จะกินได้ทั้งเนื้อนมไข่ มันหวาน ข้าวโพดข้าว ผลไม้ผักผลไม้ต่างๆ สามารถกินได้ทุกอย่างค่ะ แต่มีเทคนิคในการกินให้เราสามารถที่จะลดหุ่นได้ไว แล้วก็ไม่กลับมาโยโย่หุ่นดีไปตลอดกาลในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ และพี่กุ้งก็มีเปิด coaching ตัวต่อตัวนะคะ ถ้าสนใจขอรายละเอียดได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามที่เพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆในการลดหุ่นให้ได้สุขภาพดีและไม่กลับมาโยโย่ค่ะ ที่หน้าเพจเป็นประจำ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ